สวัสดีค่ะ วันนี้ย่ามีภัยที่จะต้องมาเตือนกันนะคะสำหรับผู้ปลูกสวนสมัครเล่นเราปลูกเอาไว้กินนะคะ อันนี้เป็นศัตรูของกล้วยที่ย่าเจอจริงๆมาเลยนะคะนี่มันยังไม่ได้แก่เท่าไหร่นะนี่ หลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเชื้อรา มันเป็นอะไรแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ คือมันโดนหนอนผีเสื้อ นะคะ มาดูดกินน้ำเลี้ยงตรงบริเวณผิวมันนะคะคือผีเสื้อพวกนี้นี่มันจะมาไข่เอาไว้ ออกมาเยอะมากเป็นหลายร้อย เผลอๆเป็นพันนะคะ เป็นตัวเล็กๆนะ มันก็จะไต่ออกมาดูดกินน้ำเลี้ยงของเปลือกกล้วยนะคะ เนี่ย ตอนแรกย่าก็ไม่เห็นนะ พอมาดูอีกที โอ้โห มันเต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะนี่หวีนี้เนี่ยมันกินเยอะนี่คงเป็นบริเวณที่มันมาไข่ไว้นะ มันกินครั้งแรกเลยนี่หวีนี้เนี่ย เนี่ย แล้วก็ไต่ลามลงมาหวีอื่นๆนะ บริเวณไหนที่มันอยู่เนี่ย พอมันตายไปแล้วนะคะ ย่าเอาน้ำหมักมารดมันเนี่ย มันก็ตายไปแล้วนี่ พอได้สักประมาณสองอาทิตย์มาเรื่อยๆมา เขาก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล พอกล้วยโตขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะนี่ เขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย ถ้าเราเอาไปบ่มข้างในมันก็กินได้นะคะ แต่ว่าผิวไม่สวยนะ เนี่ย อย่างพวกนี้นี่มันกินแทบทุกหวีเลยนะคนที่ปลูกกล้วยให้ระมัดระวังนะคะ พวกนี้นี่ ผีเสื้อมันจะมาไข่ไว้โดยเราไม่รู้ตัวนะคะ กว่าจะรู้อีกทีนี่มันก็มาแทะกินแล้วนะ ถ้าเรากำจัดได้ตั้งแต่มันเล็กๆ มันยังไม่ลามไปหวีอื่นนี่ กล้วยเราก็จะเป็นปกติดีนะ อย่างลูกนี้นี่ มันแทะเยอะมากนะคะ เนี่ย เห็นไหม ย่าเอามาให้ชมกัน กล้วยตลอดทั้งเครือเนี่ย คือไม่มีหวีดีเลยนะ จะกินก็กินไม่ทันจะให้คนอื่นหรือมันก็ไม่สวย จะขายมันก็ไม่ได้นะคะ ถึงมันจะมีแค่เครือสองเครือ แต่ว่ามันก็ถือว่าทำให้เกิดความเสียหายมากมายนะคะ ย่าก็มาเตือนภัยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เตือนภัยเรื่องหนอนผีเสื้อนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ